รถชนนิดหน่อยครับ
อ้าวรถชนก็มีเรื่องกับเขาสิจะไปดีดีกับเขาทำไมล่ะมีเรื่องไปเลย
ประชาชนครับประชาชนครับ
แทงแม่งเลยเราไม่ผิดอยู่แล้ว
ยังอยู่ครับ
เอ้ยโอ้โหนี่ OP กับแม่คันนิ้งพี่แนะนำให้ตีกัน
โอ้โห
ไปเปอร์เพื่อนรัก
มีคนสอนหนูใช้ ดี ซี
เป็นเพื่อนได้เหรอจ๊ะ
เอ้ยไปเปอร์
มีคนสอนหนูใช้ ดี ซี ยัง
มึงออกเวรกี่โมงวะ
เออยังครับ
อ๋อแนวใหม่แนวใหม่จีบแนวใหม่
มึงออกเวรกี่โมงวะ
หลังเข้าแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวใน ดี ซี หมอ
ถ้าดีขึ้นแล้วโอเคตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นแล้วเนาะ
หายแล้วครับ
อ้าวทำไมไปเปอร์เรียบร้อยจังเวลาพี่พามาเนี่ย
โอ้ยให้หนูพักบ้างเถอะเอาจริง
นะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับผม
ให้หนูพักบ้างเถอะ
เมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เลย
หนูจะเอาคนนี้จะเอา
คนไหน
จะเอาจะเอาจะเอาพี่
ใจเย็นหลานใจเย็นหลานเดี๋ยวแสดงความหิวโหยครับเจอกัน
ไม่ได้เหรอ
ไม่
คืนเลอะเลือดอีกแล้วครับ
จะเอาพี่เฮงหนูจะเอา
หมออยู่ไหมฮะ
จะเอา
เรียกแม่บ้านมาเช็ดแบบเรียกแม่บ้านมาเช็ด
พี่จิน
ไปเปอร์ถูพื้นหน่อยเด้อ
นอนเตียงไม่มีส่วนลด
ได้เลยครับ นี่เลย
ไม่มีส่วนลดครับไม่มีอยู่แล้วครับ
เฮ้ย ไปเปอร์เฮ้ยถ้าไปเปอร์ทำยังไงพี่ทำเองดีกว่าไปเปอร์อย่าทำเลยพี่
เตียงเขาใจโหหมอหมอกระเด็นครับส่งคนไข้นอน
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ผม
สวัสดีครับนอนไหมครับ
นอนครับ
ไปทำอะไรมา
เออรถชนนิดหน่อยครับ
อ้าวรถชนก็มีเรื่องกับเขาสิจะไปดีดีกับเขาทำไมล่ะมีเรื่องไปเลย
ประชาชนครับประชาชนครับ
แทงแม่งเลยเราไม่ผิดอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ผมผมรักสงบครับแกงผมรักสงบ
เลือดไปได้
เฮ้ยแม่คันนิ้งผมรู้คุณนิดไม่ธรรมดาพวกคุณฝีมือมันเบอร์ต้นๆของเมืองคุณใครมาชนคุณแปลว่าแม่งหยามหน้าคุณคุณต้องซัดแม่งเลยคุณขึ้นทวิตอยู่นี่เลยว่าใครชน
ขอโทษเขาไปแล้วครับขอโทษเขาไปแล้วครับ
จบไปแล้วเหรอ ปั่นไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับ
โทษโทษโทษ
อยู่สงบสงบดีแล้วครับ
คุณหมอครับไอ้เคสนี้ต้องกี่บาทกี่เท่าไหร่ครับ
ไม่ยกหนึ่งนาทีสองร้อยครับ
นอนปกติ ครับสองร้อยหนึ่งนาทีครับ
หนึ่งนาทีสองร้อย
ใช่ครับ
สักครู่นะครับผมเป็นหมอใหม่นะครับคุณนิ้ง
ได้เลยครับ
ใส่เวลาแล้วก็ใส่ค่าบินครับ
ผมไม่นอนแล้วก็ได้ครับ
เอา
เอ้ยอย่าเพิ่ง
พี่เปียกพี่เปียกใจเย็นพี่เปียกใจเย็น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 
เอ้ยใครทำแทนทีพี่ไม่ไหววะ
ได้
ไม่พี่ผมแซวเล่นนะ
เสร็จแล้วเรียกหมอนะครับ หนูตกใจเห็นเงียบหนูนึกว่าหนูจะไปแล้ว
ยังยังยัง
ไปไหนไปไหนไปไหน
ยังอยู่ครับ
เอ้ยโอ้โหนี่ โอ พี กับแม่คันนิ้งพี่แนะนำให้ตีกัน
โอ้โหไม่ดีครับไม่ดีไม่ดี
แล้วหมอเขาปั่นยับเลยอ่ะ
ตีไปแล้วเหรอเดี๋ยวรอเดินหน้ารอเดินหน้า
โอ้ใจหายแวบเลย
อ๋อ
เฮ้ยมีแล้วเหรอ
spoil นะนี่ spoil นะ spoil เยอะ
คิวเพียบซะด้วย
อ๋อ spoil
ได้ครับ
นะครับ
ดีต้องอย่างนี้
บอกกันในด้วยที่บอกเลยโอซีเต็ม
นี่เป็นไงลงเตียงซะ
สุดยอดครับเก่งมากครับคุณหมอกระเด็น
ยอดครับ
เจอกันครับ โอ พี ดูแลสุขภาพครับ
คุณหมอกระเด็นวันนี้สนใจออกไปรับเคสไหมครับเปอร์
ค่ะ
แล้วเปอร์ไปรับเคสเปอร์เอาพี่พี่เขาไปด้วยดิ
เปอร์เปอร์ต้องเอาพี่มาร์คกับพี่กระเด็นไปด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค
เอาเอาเขาไปรับเคส
อ่าแม่บอลสาม
เล็กแบบเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เคยไม่เคยชินเท่าไหร่นะ
ไม่มีผู้
เจ็บขาครับเจ็บขา
โอ้โหได้
เจ็บขาที่สามฮะ
สเตฟาน
ครับคุณหมอกระเด็น
ดีเลยเนี่ย
เธอรักษาหน่อย
โอ้โหมีคนอยู่บนไหล่ด้วยนะครับเนี่ย
แฟนผมคุณหมอกระเด็น
ใช่เหรอครับ
คุณสเตฟาน
เหม็นความรักจริงๆเลย
แฟนคุณหมอกระเด็นเหรอครับเนี่ย
ทำอะไรจ๊ะอุ้มสาว
ขออนุญาตส่งขึ้นเตียงนะครับ
นี่คุณหมอกระเด็นครับคุณนวลเนียเขาไม่ให้ตังค์ผมเลยครับสักบาทเดียว
หมอครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้ผมให้คุณทำขวัญไปก่อน
ทำขวัญ
ครับนอนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ทำขวัญ
เปิดประตูหน่อยเอ้ยไม่ใช่คุณเปิดกระเป๋าหน่อย
เปิดไม่ได้ครับต้องรอน่าจะต้องรอลุกครับ
ค่อยๆลุกนะครับ
งั้นผมฝากไว้ที่เจ๊นะ
เจ๊ฮุบมาดิช่วงนี้เจ๊นี่ด้วย
งั้นรองั้นรองั้นรอ
อ่า
คุณมีรถโลหรือยังอ่ะ
ไม่มีครับวันนี้วันนี้ผมเดินไปตกปลามาด้วยครับ
ช่วง story
ร้อยโลเท่าไหร่เจ๊
ต้องรีบทำให้มันเร็ว
ได้ครับแต่
ร้อยโล
จ้ะ
ไม่รู้จ้ะไม่เคยใช้
เรางงอะไรอ่ะ
คุณหมอมีใครรู้ไหมรถร้อยโลเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยโลสองแสนสองเอ๊ะสองแสนห้าหรือสองแสนสามนี่แหละครับ
สองแสน
ไม่เกินนี้ฮะไม่เกิน
ประมาณห้าห้าห้าแสนได้ครับใช่
ห้าแสนนี่ได้
เผื่อลงแม็กเหรอเผื่อลงแม็ก
ได้สองร้อยโลเลยนะ
แต่งด้วยครับต้องมีแต่งด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยนิดหน่อย
แต่งก็ไม่เกินแสนครับแต่งก็ไม่เกินแสน
จะเอาฮาร์เลย์ไม่ใช่เหรอจ๊ะสองล้าน
แต่อันนี้คือแบบถ้าให้มาแล้วเกิดผมไม่ซื้อคงไม่โกรธผมใช่ไหมครับแบบเผื่อเผื่อเก็บไปซื้อเอ่อคันใหญ่ไปเลย
เจ๊ไม่ไม่คุยแล้วเจ๊ไม่ทักกันแล้วยิงแล้ว
ไอ้เนี่ย
ไม่นอนนานเลย
เราชื่ออะไรจ๊ะ
นอนไหมครับนอนไหมครับ
โอเคได้ได้ได้
อีกสี่สิบวินาทีครับ
โอ้ยชวนนอนตลอด
แฟนคุณหมอกระเด็นนะครับน่าคนนั้นอะ
อะไรนะครับ
แฟนคุณหมอกระเด็นใช่ไหมครับนะ
ส่งเจ๊ขึ้นนอนหน่อย
จีบอยู่แต่เขาไม่ชอบผมอะนี่ว่าจะยัดเยียดแล้ว
อืม คุณผู้หญิงไอ้คุณหมอผู้หญิงครับ
เสร็จแล้วเรียกหมอได้นะครับคุณผู้หญิง
คุณชอบคุณหมอกระเด็นไหมครับเนี่ย
ครับ
ชอบเขาชอบน่ารักค่ะ
ชอบนะเขาก็ชอบนี่
ฮาร์ดี้ใส่บิน
แต่งงานกับผมไหมครับ
อืม
โอ้
สองร้อย
เมื่อยจ้ะ
ให้ให้พี่เหรอนะ
โอ้เอางั้นเลยเหรอคะ
ใส่
ใช่ครับ
ที่ใส่ที่ฮาร์ดี้ใส่ที่
โอ้
เขาเรียกว่าเราต้องข้ามช่วงข้ามช่วงความน่าเบื่อไปครับ
ข้าวมาพุ่ง
เพราะช่วงต้นถ้าเกิดเราจีบกงจีบกันเนี้ยมันเป็นโปรโมชั่นมันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกดีต่อกันต่อต่อสิ่งใหม่ๆที่เราเจอเจอกันนะครับเราทำไมเราไม่ข้ามช่วงนั้นไปแล้วไปใช้เริ่มความสัมพันธ์จากความสัมพันธ์แฟนแล้วก็ตื่นเต้นกับตื่นเต้นกันทุกครั้งที่รู้สึกเวลาที่เราเจอสิ่งใหม่ๆของคนตรงข้ามอะครับ
คุณสเตฟานพูดถูก ต่อให้ผมทำดีกับคุณแค่ไหนชวนกินข้าวชวนดูหนังร้อยครั้งสุดท้ายก็ต้องจบที่ตรงนั้น
ใน ไอ ซี ใช่ไหมครับเนี่ย
ไอซีไอซีไอซีครับ
โอเคครับ
เราก็เริ่มเริ่มจากตรงนั้นก่อนแล้วก็ค่อยไปดูหนังทีหลังนี้ได้ไหมครับ
อ๋อได้ได้จริงๆควรเป็นอย่างนั้นนะครับ
ปล่อยทำให้แบบตัวเองเจ็บป่วยนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ผมหมายถึงแต่งงานนะครับอย่าคิดเยอะ
ใช่
ครับ
ตกลงไปเลยครับถ้าเป็นผมอะเพราะว่าผมคิดว่าเราไปข้ามช่วงน่าเบื่อแล้วไปเริ่มต้นชีวิตที่มันแบบสมบูรณ์แบบด้วยกันพร้อมกันดีกว่าเราเริ่มต้นเรียนรู้อะไรด้วยกันไปพร้อมกันเลยครับหายแล้วครับคุณหมอ
ครับ
ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
จ้ะ
นี่ก็เป็นอดีตแพทย์น้องหมอเนี่ยอดีตแพทย์หัวชมพูม่วงเนี่ย
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
ตบปาก
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ไม่คุณผมมารักษาสุขภาพอยู่แล้วครับแต่
เอาอะไรกิน
คุณคุณหมอเนี่ยจะรักษาหัวใจเขาหรือเปล่าอ้าวแคปเนี่ย
ต้องถามป๊าป๊าก่อน
โอเคครับขออนุญาตส่งขึ้นเตียงนะ
ให้
นอนนิดนึงนะ
นี้
ควรไม่เห็นต้องถาม
ทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอบคุณครับคุณหมอกระเด็น
ครบเลยค่ะ
ยินดีครับ
ส่งขึ้นเตียงก็
จะลงรถเอาที่สะดวก
รักษาตัวเร็วแน่นอนครับ
อันนี้เป็นทุกคนป่ะหรือว่าเป็นคนเดียวผมเป็นคนเดียว
นะครับ
อะไรนะ
เจ๊รวยเอาจนเจ๊อย่ามา
ไม่มีที่ไหนจ้ะเนี่ยโอ้หมดเนื้อหมดตัวแล้วเนี่ย
โอ้ยมึงก็จีบกันนั่นก็
ไม่เอา
ยืนเป็นคู่
ก็ได้โด
วอร์ดสี่บ้างนะฮะวอร์ดสี่บ้างไปวอร์ดสี่ไป
พี่ชายสนใจคนไหนครับจะหยอดเลยไหมครับพี่
เฮ้ยเปล่าเมื่อกี้ผม
เฮ้ยไปเปอร์เพื่อนรักไปเปอร์อยู่ไหนอะ
ค่ะ
ไปเปอร์เพื่อนรัก
มีคนสอนหนูใช้
เป็นเพื่อนได้เหรอจ๊ะ
เอ้ยไปเปอร์
มีคนสอนหนูใช้ ดี ซี ยัง
มึงออกเวรกี่โมงวะ
เออยังค่ะ
อ๋อแนวใหม่แนวใหม่จีบแนวใหม่
มึงออกเวรกี่โมงวะ
หลังเข้าแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวใน ดี ซี หมอหนูอย่าลืมใส่ เอ็ม ดี ไว้ด้วย
นะมึงออกเวรกี่โมงอ่ะ
มีของมีวอลมีอะไรอย่าง
หลังเอ่อหลังรีเมืองค่ะ
โอ้ยเฮียขยันชิบหายเลยว่ะเจ๋งว่ะ
อ๋อเมียน่าจะมา
เคหรือเปล่าฮะ
โอเคเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันกระตุกเมื่อกี้มันค้างๆนึกว่าจะแตก
โอ้
ตู้
พี่แตกไวนะฮะ
ใช่นิดนึง
โอเคฮะ เดี๋ยวค่อยแตกตอนตีหนึ่งสี่สิบ
ผมก็คิดอยู่ครับว่าทำไมมันแปลกๆครับคำพูดเมื่อกี้นี้
เชิญตามสบายนะเชิญตามสบาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อะไร
ครับครับครับ
อะไรเหรอฮะ